สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบในการรีวิวเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอางที่จะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Jordana นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอาง drugstore ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็มีการผลิตที่นั่นเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการนำเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ ทาง Jordana Cosmetics นะคะ ก็ได้ส่งเครื่องสำอางมาให้โบลองนะคะ ทั้งพวก Eye Makeup แล้วก็จะมี Lip Makeup นะคะ แล้วก็จะมี Blush On นะคะ โบจะมาเริ่มจาก Eye Makeup กันก่อน โบได้มาก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะ ก็จะมี Eye Shadow นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี 06 Double Impact นะคะ ก็จะเป็นสีแบบโทนชมพูแล้วก็สีพลามม่วงนะคะ ตัวนี้ อีกสีหนึ่งนะคะก็จะเป็นสี 05 Splitting Image นะคะ คือ Eye Shadow ที่โบได้มาตัวนี้จะเป็นเนื้อ shimmer นะคะ ทั้ง 2 ตัวเลย ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Eye Glam Cream Eyeshadow นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ข้างบนก็จะมี glitter สีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้ที่ได้มาก็จะเป็นเบอร์ 04 Fuchsia Frost นะคะ ตัวนี้ จากที่เห็นนะคะก็จะเป็น อายแชโดว์ที่เป็นแบบครีมนะคะ สามารถที่จะใช้ในการเป็น base รองพื้นหรือว่าตัวนี้ก็จะเป็น glitter นะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ในการแต่งตานะคะ ไปงานปาร์ตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะทำการ swatch สีให้ดูก่อนนะคะสำหรับตัว Duo Eyeshadow นะคะ ที่จริงนะตัว 2 ตัวนี้นะคะโบได้ทำการ swatch ไปแล้วในบล็อกนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ swatch ของ Eyeshadow สี 06 Double Impact นะคะ นะจะเห็นได้ว่าสี shimmer ของเขามี pigment ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ โบว่านะเป็นดูโอที่เขาจับคู่มาเข้ากันมากมากเลยนะคะ แล้วก็ทั้งจะมีตัวดูโอที่ให้เลือกหลายๆสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเนื้อ matte ด้วย นะคะ ให้เลือกกันเพราะว่า packaging ของเขาเนี่ย คือมันดูแข็งแรงดีนะคะ เวลาเปิด แล้วก็ปิด คือมันจะไม่ดูกองแกงอ่ะ พวก drugstore ที่ราคาเท่าๆกันนะคะ บางยี่ห้อก็คือผลิต packaging เขาจะดูแบบกองแกงเวลาเปิดหรือปิดอย่างเงี้ยกลัวมันจะหลุดอ่ะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะ packaging แข็งแรงพอๆกันกับ L'Oreal เลยนะคะ แต่ว่าราคาของเขาจะถูกกว่านะ อีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะ swatch ก็จะเป็นสี 05 Splitting Image นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทองแล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวจะให้ดูสีนะคะ ก็จะเป็นสีตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่าสีของเขาก็จะแบบว่าชัดเจนนะ รู้สึกว่าข้างนอกลมจะเย็น <laughs> หน่อยนิดนึงนะคะ มีลมพัดหรือว่ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษทีนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากโบก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอข้างนอกบ้านนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสี 04 Fuchsia Frost นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นครีมอายแชโดว์ที่เป็น glitter ข้างบนนะ คือเขาจะเป็นสีชมพู glitter นะ โบว่าทาไปปาร์ตี้เนี่ยแบบเจ๋งมากแล้วก็แบบจะดูเด่นมากนะคะ คือมันจะเป็น glitter ที่มันจะไม่หลุดง่ายนะ คือแบบติดก็คือจะติดแล้วก็ผงมันจะไม่ร่วงลงมาข้างล่างนะคะ แต่ว่า ตัวอายแชโดว์ที่โบสวอชให้ดูนะคะ ก็จะต้องระวังนะคะว่าตัวผงของเขาอาจจะหล่นลงมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคือไม่มาก ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวอายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้โบเคยรีวิวไว้แล้วนะคะใน อายไลเนอร์ถูกและดีนะคะ ตัวนั้นก็สามารถที่จะไปดูได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะพูดถึงกันอีกทีนึงนะ ตัวนี้ก็คือตัว Glitter Rocks Retractable Eyeliner Pencil นะคะ โบได้มาในเบอร์ 01 Black Rocks นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์สีดำซึ่งจะมี glitter นะ หลายๆคนคงจะเคยเห็นแล้วนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วในเว็บไซต์หรือว่าที่เคาน์เตอร์นะก็จะมีหลากหลายสีมากกว่านี้ เขามีความติดทนนาน แล้วก็คือมันมี glitter วิงวิงนะคะ แล้วก็น่าสนใจ แล้วมันจะไม่ร่วงหล่นด้วยนะ พวก glitter พวกนี้นะคะ แล้วก็มันจะไม่เป็นแพนด้าแบบเยิ้มๆด้วยนะคะ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้มมากแบบดำสนิทจริงๆ แต่ว่าคือโบชอบตรงที่มันเป็น glitter นะคะ คือมันให้อารมณ์ที่แบบวิงวิงเวลาทาไปปาร์ตี้ประมาณนี้นะคะ ดูโดดเด่นดี ต่อมาเป็นที่ตัว blush on นะคะ blush on โบได้มาสีเดียวเบอร์ 13 Stardust นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบสีส้มอิฐนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าโบยังไม่เคยสวอชให้ดูนะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสวอชสี ของ blush on ตัวนี้นะคะ เบอร์ 13 Stardust นะ ก็จะเป็นแบบว่าสีส้มอิฐนะคะ ที่มี shimmer เล็กๆเขาชอบมากในความเข้มข้นของเขา แต่ว่าคือ blush on ตัวนี้นะคะ คือเขาจะต้อง เปิดปิดแบบนี้นะ จะต้องหมุนเอานะคะ คือมันไม่ใช่ตลับที่แบบเปิดออกง่ายๆนะ แต่ว่าโบคิดว่าแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกัน แต่เขาจะไม่มีกระจกให้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ตัวนี้ตัวแพคเกจจิ้งเขาก็โอเคแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ Pigment คือชอบ blush on มาก ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปลองตัวไหนก่อนนะ โบแนะนำว่า blush on คือต้องลอง คือต้องมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นของถูกแล้วก็ pigment เขาดีมากเลยนะ ต่อไปมาถึง lip products กันบ้างนะคะ ก็จะมีลิปสติกแล้วก็ลิปกลอสนะคะ โอ้โห ลิปสติกก็มีที่จริงของเขาจะมีหลายสีเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือลิปสติกทั้ง 3 สีนะคะที่โบได้มา จะเห็นได้ว่าเขาจะมีpackaging แบบว่าเป็นสีทองแล้วก็เป็นสีเงินนะคะ คือเป็นสีเงินเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ shimmer แล้วก็ถ้าเป็นสีทองเนี่ยคือว่ามันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ส่วนที่โบชอบมากแล้วก็ชอบใช้จริงๆ จะเห็นใน favorite ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือสี All Spicy 179 นะ มันจะเป็นสีส้มนะคะ shimmer ก็เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ เนื้อสีtexture ของเขาเป็น texture ที่บางเบา แล้วก็ทาง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความเข้มโดยการทา 2-3 รอบนะคะ ให้มีความเข้มได้ แต่ว่ามันจะไม่ดูโบ๊ะคือลิปสติกรุ่นนี้นะ โบชอบมากๆตรงที่แบบจะทา 2-3 ครั้ง มันก็ยังจะดูแบบปากไม่แห้งนะคะ แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่น candy ที่ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับสี จะว่ายังไงล่ะ เหมือนกันกับสี อธิบายไม่ถูกจะบอกว่าสีเบจแล้วก็มี shimmer ด้วย เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแถวที่2นะคะ ก็คือสีมาริบูตัวนี้เลย คือเวลาที่เราอาจจะแต่งแบบพวก smoky eye นะคะ แล้วก็จะลงทาปากสีเบาๆแบบนี้นะคะได้ ส่วนสีสุดท้ายนะคะที่ได้มาสีนี้ก็เป็นสี 47 นูดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ และนี่ก็คือสวอชนะคะจากสี 47 นูดนะคะนะเป็นนูดที่แบบสามารถทาได้ทุกวันนะคะ เป็นนูดชมพูนะคะที่แบบว่าดูไม่หนัก แล้วก็ดูแบบเป็นลุคประจำวันนะคะ ทาได้ทุกวัน มาถึงอีก 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลิปกลอสทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นแบบ shimmer นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบ gloss glossy นะคะ finish ตัว shimmer นะคะ ชื่อว่า Lip Out Loud นะคะ Super Shiny Gloss เบอร์ที่ได้ก็คือเบอร์ 108 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นสวอชของเขานะ ตัวนี้ก็จะลิปในบรรดาลิปสติกของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกันก็คือจะเป็นกลิ่น candy นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Squeeze and Shine นะคะ เป็น Super Shiny Tasty Lip Gloss นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิปกลอสใสๆนะคะ มีสีเล็กน้อย ตัวนี้นะคะ ตัวข้างล่างก็จะเป็นสวอชก็จะเอาไว้ทาทับเวลาที่เราลงพวกลิปทินส์อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะเพิ่มความอวบอิ่มของริมฝีปากนะคะ แล้วก็จะทำให้ดูแบบได้ลุคที่สดชื่นแล้วก็ glossy มากขึ้นนะคะ สรุปรีวิวตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องสำอางยี่ห้อ Jordana คือโบประทับใจในเรื่องของราคาเขาแล้วก็คุณภาพนะคะ คือสมกับราคา ก็หวังว่าการรีวิวนะคะจะถูกใจเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อเครื่องสำอางในราคาสบายกระเป๋านะคะ ทั้งถูกแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ หวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ